เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ
บ่เมื่อคืนฝันฝันแปลกอยู่บ่ให้ฝันเกี่ยวกับอ้ายผู้ใหญ่จักเที่ย อัน เรามีบ้านอยู่กรุงเทพเนาะข้อยไปไปอยู่เฮียนใกล้ๆกันนั่นแหละข้อยเลยว่า
ตัวดีตัวดี
เราเมื่อบ้านหาเมียพี่โลกบ่คือบ่เห็นคนจักเที่ย เลยฝันบ่นี้เลยไปเปิดประตูเข้าไปเบิ่งเล่า ขาเปื่อยถึงสองข้างน้ำเหลืองอยู่เลย
เลาตายไป
นะ บัดเราบ่ทันตายที่ซุมื้อนี้ล่ะ
อ้าย จ้า
อืม
เลาอยู่ไสอ้ายอ้าย
อยู่กรุงเทพนะอายุแล้วห้าสิบแปดปีเลยว่าแต่เลขงวดนี้มีเลขหามาดังอยู่ หาหนึ่งหาศูนย์หา แต่ว่าสิเอาหาแปดงวดนี้คิดว่านะ
ฟันของเนาะ
แม่นฝันเจ้าของนะเพราะบ่เคยฝันเกี่ยวกับเราเป็นสามปีปีสี่ปีแล้ว
ไอ้
เพราะบ่ถือกันกับเล่าชีวิตกันตลอดนะ
อ๋อข้อยกำลังสิบอกว่าฝันเห็นเลาโทรไปถามเลาเลยเด้อเผื่อเลาได้เลขเจ้าแล้วว่าผิดกันบ่ถือกันกับเลาบอกว่าอืม
อืมบ่ถือกันนะอืม บ่บ่ถือกันอยู่แต่ว่าหั่น ก็ควบอ้ายน้องเนาะก็ห่วงคือเก่านะ
เนี่ยนะครับ
อืมอืม
มันสิบ่ถือกันก็ถามข้าวถามข้าวหากันคือเก่าเด้เนาะ
แม่นแม่นว่า อืม พออายุเราห้าสิบแปดปีนะ
คือว่าเจ้ามาอยู่นี่ภูมิดีคักแท้ตินี่เพิ่นบ่เข้าฝันติ
เอาต้นไม้ต้นเนี่ยต้นกระนวนใหญ่เนี่ย
จ้า
ข่อยนอนพันเห็นเลขซ้ำเขาเจ้ามายัดใส่มือนี่สี่ใบอันต้าน ถือกสามตัวหน้าถึงหน้าถึงหลัง <laughs> บันเบิ่งตัวเล็กบ่นี้ข่อยไปเบิ่งแต่ตัวท้ายเห็นว่าข่อยก็กำดึกหัวมันนอนแล้วอื้อ
จ้า
บ่ถือกดอกคนว่าเมียเขาบอกว่าอันยายอ้วนว่าเจ้าถือก หมดซุใบแล้วอันเจ้าน่ะก็เลยแล่นเบิ่งอยู่หัวมันนอนข่อยยังงานอยู่
อืมแม่นอีหลีโอ้เพิ่นยัดเยียดให้
อืม แม่น แม่น
งวดงวดนี้มีคนมายัดเยียดให้
บ้านมีไผเหยียดๆอยู่คนเดียวนะ
เอาข้อยว่าสิถามนำว่าเพิ่นยัดเยียดให้ตัวใด
อืม
งวดนี้บ่ทันยัดเยียดแต่ว่าฝันเห็นอ้าย
อืม ฝันเห็นอ้ายนะบ่เคยฝันเรา สี่ห้าปีวันเกี่ยวกับเราเนี่ยอายุห้าสิบแปดอายุห้าสิบแปด
ถ้าแม่นถ้าแม่นสิลงทุนนี่สิลงทุนอายุเราบ่หรือพศเกิด
ลงทุนอายุเรา
ห้าสิบแปดปีนี่เกิดพศศูนย์เก้า
แมน
แม่นบ่
ประมาณนี้แหละ
ของเก่าเนาะ
ศูนย์เก้า จ้า
เออแมนแมนเพราะว่าบ่เนี่ยนะเพราะว่า
สิซื้อแต่พศแม่นบ่ แม่นบ่พอโทษ
แมน
สิซื้อแต่พศก็อายุแล้วแม่นบ่
เหมือนพศเกิดกับมีผลนะ
มันก็มีตั้งแต่พศเกิดกับอายุเนาะ
อืมแมน
คันแม่นสิคันแม่นสิลงทุนก็ได้
ศูนย์เก้ากับ ห้าแปด
ศูนย์เก้ากับห้าแปด
แมน พอบ่บ่บ่เกี่ยวกับเราหลายปีแล้วมั้งนะ
ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
พันได้ที่ไหวอยู่
ท่านได้ได้อยู่
บ่
ข้างในสิมีบ่คือว่า
ฮะ
สิไปเหมาเอาเด้
เฮ้ย บ่เสียแล้วนี่พอ
ทางไหนเต้ มีอยู่มีหลายเจ้าอยู่
มีหลายเจ้ามาแปดห้าห้าแปดมีจังได้มีเท่าได้เสี่ยวหมดเลยมื้อนี้
ครับครับ แมนคิดว่า เพราะหาแปดบ่ออกดุลแล้วเด้
บ่ออกโดนแล้ว
บ่ออกดุลแล้วหาแปดนี่
เพราะว่าฮู้บ่ว่ามันเป็นหยัง
อืม
มันถมกับฝันของนารวยพอดี
ที่
นารวยกับฝันว่าพ่อเพิ่นนั่นคือพ่อเพิ่นอายุแปดสิบห้าปี
อืม นั่น
พอแล้วพอเราฝันว่าพอแล้วตาย
สวนกันเลยเด้
อ่า
ตายจนได้เผา
แต่ฟันตายแม่นดิสลวย
ฝันว่าพ่อตาย อายุเพิ่นแปดสิบห้าปี
แต่ฟันแต่ฝันเกี่ยวกับคมตายมันแม่น
เราเคยบอกทีหนึ่งได้พอผม
ฝันเกี่ยวกับคมตายไฟไหม้รถไหม้บ้าน
อ่า
สิแม่นอีหลี ฝันว่าไฟไหม้รถนี่ถึกเสียนะ
เออ
อืม
แต่ฝันไฟไหม้รถไหม้บ้านนี่กันนะมันสิแม่นตัวนี้นะนะ
จ้า เรา เคยฝันเห็นผู้ใดเราออกอายุบ่ถ้าพอโทษฝันฝันเห็นไผเราชอบออกอายุบ่หรือว่าเพิ่งฝันนี่
พึ่งฝันเนี่ย
บ่เคยฝันนั่นบ่ครับ
บอบ่เคยฝันบ่เคยฝันเอาเลขจ้า
เคยฝันทีเดียวนี่ฝันบัดฝันเห็นน้องสายเจ้าของซ้ำ
จะนอน
อ้ายอ้าย
อ้ายโอ้ยสายอ้ายสายเจ้าของ
พี่ชาย
อืม
ถ้าเก่าเจ้าว่าขายอู่ซื้ออู่เจ้าไปผู้ใดบ่ฝันกับฝันว่าจะนอนอู่เจ้าบ่แม่น
เอาขารับอ่ะให้งานให้งานในเมื่อย
อ่า
ถ้านอนหลับบ่ฝันมาเอาขึ้นอูน่ะ
อ่า
กันซื้อ
เอามาขึ้น
อ๋อ
เอา
เลยเนี่ย
คันนอนหลับบ่ฝัน
เอาอูมาขึ้นนะ
กันซื้ออู้ไป
น่ะมาเอาคืน
เออ
นี่ฝันทุกคนบ่
แมนฝันตัวมันนอนหลับสบายดิ
เส้นวัดนะวะ
นี่มันขายอู่
เออแมน
เอามาซื้อมาซื้อทั้งพี่ทั้งคุณ
มันว่าซื้ออู่เพิ่นคันซื้อแล้วไปนอนบ่ฝันน่ะเอามาคืน
แมน
อ่าซื้อแล้วว่าฟันเลย
ผู้ใดซื้ออูข่อยไปนอนบ่ฝันแล้วมาขึ้นนะ
แต่ว่าต้องซื้อเป็นเงินสดเนาะ
แมนเงินสด
เออ
ครับครับครับ
คันซื้ออู่เพิ่นเอาไปนอนบ่ฝันเอามาคืนนั่น
ครับ จ้า
อ่า
เห็นงานเมื่อยนอนบ่หลับเอามาขึ้นเลย
อ่า
นะ
นี่อู้ลาดโอ
อ่า
สบาย
ทดมันดีจังซี่ล่ะ
แมน
แสดงว่าสบาย
มันสบายตัวนี้สบายเนี่ยเมียข่อยเป็นคนมักลำบากแต่เมียอยากให้สบาย
จ้า
เมียบอกมานอนขายอู
เออ
ของผลมากไปตัดเหล็กเชื่อมเหล็กเชื่อมหลาอยู่เพื่อนเฮ็ดรถเฮ็ดลาบนะ
เออ บ่ออกความเมียเลย
จ้า
บ่เอาคนเมียนะ
เอาแล้วมื้อนี้จังได๋จังได๋มาคือไปเห็นแต่แม่บ้าน
เมื่อยเจ็บขี้มือขึ้นไปขนรถอยู่บดขึ้นจนนดสองทุ่ม
โอ้ เมื่อยก็เลยมาก็เลยได้สำบาย
ไปเสื้อรถไถอันอยู่บ้านนั้นพุ่นปัดบากเลยขนมามันขึ้นมาขึ้น
ถ้าได้หลายทางเนาะ
ครับ
โอ้มื้อนี้สำบายจักหน่อยได้นอน
เดี๋ยวจะหน่อยกับเมื่อเฮ็ดงานนี่
เออ
นั่นลูกน้องมาตอนเที่ยงดอก
อ๋อก็สิไป
เอาไงบ่ได้เชื่อมบ่ได้ออกเลยบ่มีแห้ง
บ่
เฮ้ยเจ้าเนาะ
จะลงทุนบ่เนี่ยเขาจะลงทุนบ่
ฮะ ลงทุน
ลงทุน
อืม
สิมาเอาแล้วพอเขาเอาก่อนเพิ่นบ่
อืม
กับว่ากับว่าว่าละ
ห้า
เด้
กันเห็น
แปดแปดห้าเนี่ย
มันก็บอกว่าถือดอกว่าสิเหมาซ้ำไหน
อันคนคนอายุห้าสิบแปดนี่เกิดเก้าศูนย์นี่เนาะ
ก็สิเหมาอยู่ เกิดศูนย์เก้า
ครับ โอ้
ศูนย์เก้าโอศูนย์เก้าเนาะโอ
พศศูนย์เก้าอายุห้าสิบแปดปี
พ้ศศูนย์เก้า
ครับสมเก่านะครับเนาะหนาลงทุนอยู่
อืม
มาทวมกับของน่ะรวยเลย
แมน
เพราะว่า
เราสิบ่ปากเลยมัน
คืออยู่นั่นคือสุดเลย
เมื่อหันไปเหมามาตั้งแต่หน้าทกสเหมามาหมดเลยแปดห้าห้าแปด
เราฝันมาพอแล้วเสียเนาะ
ให้ดวงดีทุกคนได้ดิอยู่นี่
เอาแล้วนอกจากคนที่หามาใหม่
นะ ดวงดีทุกคนแหละมาเหมาอู
จากว่าปากเลยเด้
ลำบากมาหลายแล้วเมียเลยอยากให้สบาย
เออ
เฮ็ดอาชีพจังสิสบายเรียกว่าขายอูนะ
ไก่อู้นี่สบายแท้อันบ่
มันสบายแท้นะเฮ็ดจัง
อ๋อ
เอาไปไปแนวอื่นมันลำบากสิ
ซี่แหละนี่แม่นอน แล้วบ่ขายบักจกนี่เหงื่อแตกตีนขาด
เนาะ
เฮ็ดบักจกขายตะกี้น่ะ ขายเขาเจ้าไปว่าโอ้บักจกเจ้าเนี่ยบ่ได้การตีนคอยขาดหมดมันคมหลายนะ
ขายทั้งขายทั้งนอน
นะ แมน
สบายอีหลี
สบายดีแล้วเนี่ย
แมน เลยมาขายอูมันสบายนะ
พร้อม
แมน
เฮ็ดขายผู้
ขายบักจกขายขาดขายเสียหมดนั่นแหล้ว
เปนอนจ้าบังได้จ้า
อืม
เมืองไหนเด้อครับเด้ออันละร้อยครับ
ใครอยากสบายซื้ออูได้อพี่น้องเด้อ
อืม
ใครอยากรวยซื้อลอตเตอรี่
เออ
อืม
คันบ่มีตัวซื้อกับมานี่
แมน
สิบอกให้
ซื้อแล้วบ่ฝันเอาเงินเอาอูมาคืน
แมน แมน
ซื้อเรา <laughs> บ่ฝันได้ตัวดีก็เอามาคืนเด้อเพิ่นว่าเด้อ
ครับครับ
พอโทษเราก็เว้าดีดีผู้ใดอยากสบายซื้ออุ่น
ครับเด้อ
แมน
อยากสำบายคันว่าเจ้าของรับบากก็ซื้ออู้
แมน
สัมภาษณ์แม่แล้วบ่
เอา
นี่เศรษฐีใหม่เนี่ย
ก่อนกลับไปก่อนเอาเงินอันนี้มามอบอีกไปกลับไปก่อน
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้อยู่
แม่บ้านเพิ่นโอเพเพมา
คนละสี่ร้อย
อืม
เท่าใดก็เอา
สี่ร้อยก็แล้วเนาะ
อ่าคุณรีวิวภาพอูหนึ่ง มีทุกแบบครับ
อ่ะเดี๋ยว
อูสนามสองสั้นแบบยุ่งกัดบ่ซอด สั้นเดียวมีหมด เปมีหลายแบบ ครับแบบเอ็นแบบพามีหมดทุกอย่างอยู่นี่ครับผมครับครับ
แบบนี้นี่เอาแบบนี้ไป
ครับ มีน้ำหนักเก้าสิบแปดนี่จ้า
ว่ามันจะได้หาแปดห้าไป
ทนทน
มันทนดีวะ
มันบ่ยืดนะแล้วก็บ่เจ็บหลัง
ทน
อืม
เอาคือเพิ่นนี่บ่
อืม
แมน
แนวทางของ
เออ
มองขายเพิ่นก็ได้ดีดีครับนี่
ครับนี่พุ่มต้นไม้ใหญ่ต้นขนุนใหญ่เนี่ยให้โชค
ภูมิภูมิต้นไม้ไงนี่เพิ่นสิได้โชคดีตลอดเด้
แมน
ภูมิเพิ่น
ได้ละแม่หาแปดแม่
ของพ่อโทษกับ
เอาขันถือกเนี่ย
กับศูนย์เก้า
หาแปดเนี่ยสีลงหนังหาจอเลยได้อยู่เนี่ย
อยู่เนี่ย
แมน
อืมคันออกห้าแปด
พอเจ้าที่อยู่นี่แล้วมักหนัง
คันออกห้าแปดนี่สิ
มังหนัง
แมน
ลงหาจอเลย
แมนเพราะว่าเจ้าที่อยู่นี่
อ่า
เอ้าแสดงว่าเจ้าซื้อไว้หลายแล้วที่นี่เจ้าจังกล้าสิ
ฮะ
สิลงหนังให้เพิ่นหาจอเบิ่งนี่
ว้าย ถ้าคนถือความหายจะคิดอีกแล้ว
อ่ะ
เราสามารถเบิ่งหนังโหลดหนังหาจอแล้วมักหนังแล้วเป็นทหารอยู่นี่
ซื้อไปหลายก็น้าเพิ่นแม่นบ่เนี่ย โอ
เจ้าที่อยู่นี่
้
อืมเจ้าที่อยู่นี่เป็นทหาร
ทหาร เป็นทหารคนเจอแล้วดูดู
เด้
คนมาคีบอ้อยนี่ฝัน ระบีบข้อแฝตายมันตัวเจ้าที่นี่
โอ้
อันอันหวยเมฆ
แล้วสิย่างขามไปมานี่นะแมน
มาแล้วไปเบิ่งอีกก็ได้ฮะเที่ยเขาเจ้าไปหามาไหม
แมน เจ้าที่แล้วมักหนังหนังกลางแปลง
ก็ยังว่าเราเมามาเหมือนเราหาแปดอยู่หวยเมฆเฮาสิ
อืม
อืม
ข้ามหวยเมฆ
ลงเบิ่งรถ
อ้าวขอบคุณพ่อโทษ
ฮะเที่ยเขาเจ้าไปเพิ่ม
จ้าขอบคุณทุกคนนะจ้าครับ
หลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้เอฟ
ครับ
ซีโชคดีนำเด้อค่ะ
ครับครับ โชคดีน้ำกันโชคดีน้ำกันล้วนน้ำกันทุกคน
โชคดีน้ำกันสุขคนเด้อ
ครับ
คันออกหาแปดหรือแปดหานี่พอโทษเพิ่นสิลงหนังหาจอเลย
ครับ ครับผม
อยู่ตลาดโศกหินขาวพี่น้องขับเบิ้งเด้อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเฮามาพิสูจน์พร้อมกันนะครับว่าความฝันของพ่อทศนี่
ครับ ครับ
จะพาพี่น้องมีโชคลาภซ้ำใดผู้ใดสิ
ครับ
ได้เบิ่งหนังกลางแปลงหาจอบ่
ได้น้อยได้หลาย สิได้เบื้องหนังหาจอพร้อมกันบ่มาพิสูจน์กันครับในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ให้โชคให้หมานให้แห้งปังๆ
โศกๆมันๆนะครับขัอบคุณหลายๆครับผม
คร บ สาธุ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
เอาซื้อนี่บ่ฝันเอามาคืนเด้อ